สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็ อยู่ในเกม Yulgang ยุทธภพครบสลึงนะครับผมก็เดวเงินจำนวน200ล้านนะฮะเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการสุ่มกล่องกันสักหน่อยแบบจ่ายตังค์เลยนะครับผม จ่ายตังค์เลยเพราะว่าผมทำ quest แค่2ตัวตอนนี้นะเป็นณปัจจุบันนะทำ quest แค่2ตัวจริงๆนะฮะ ก็ไม่ได้ทำ quest แบบมากมายอะไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งมันรู้สึกว่าไม่รู้ดิ นะครับ พื้นที่ก็แบบดูกั้นออกไปแบบห่างเหินยังไงไม่รู้นะ แต่ NPC แม่งชื่อกระต่าย17ปีแม่งมึงแก้ชื่อ NPC ยังแก้ยากเลยเนาะทีมงานเนาะ <laughs> สัตว์เอ้ย นี้นะครับเราจะทำ quest จ่ายตังค์เนาะ ลง quest ก่อน ได้กล่องที่5มาแล้วนะครับ ได้5ชิ้นแล้วนะฮะ ได้ตัวก่อนนะได้ตัวก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะสุ่มกล่อง ใช่ไหม เราต้อง แบบนี่แบบ SP ฮะ แบบ SP ต้องจ่ายตังค์ 200M นะ ได้กล่องมาแล้วมันก็กล่องสีปกตินี่หว่า เฮ้ยกล่องไอเทม quest เก่าอ่ะ กล่องไอเทม quest เก่ามันมากลายเป็นแบบนี้เว้ย ไอเทมจะถูกลบในการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ตามที่ประกาศหน้าเว็บไซต์แน่ มันกลายเป็นไอเทม quest ว่ะ รูปมันเหมือนไอเทม quest นะฮะครั้งเก่า นะครับผม กด นั่นไง นั่นไง คุ้มปะวะ 200M นะฮะคนได้เขากี่กล่อง <laughs> ส่วนกูกี่กล่อง นี่ครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ อาจจะเป็นการสุ่มที่น้อยเกินไปอ่ะ อันนี้คือแบบ PS แบบ2ตัวพ่อนะฮะทำให้ดูกันแบบจะ 400M 1 คลิปนะครับ นะฮะถ้าใครได้ยังไงก็บอกผมด้วยนะรู้สึกว่า ก็มีคนได้เยอะอยู่นะเมื่อวานนะประกาศชื่อเยอะ แต่เปิดกี่กล่องกูไม่รู้ อันนี้คือเรา2กล่องคนละตัวละครและคลาสต่ำๆหมดเลย นะฮะเราไม่ลองคลาสสูงเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงจะมาไม่ยาวมากนะครับผมเราก็มาส่ง quest ให้ดูว่ากล่องมันเป็นแบบนี้นะ เป็นเหมือนไอเทม quest เมื่อปีก่อนนะครับมันเป็นไอเทม quest เพราะว่ากล่องที่ได้อะจริงๆมันต้องเป็นสีดำ เป็นกล่องไม้อะไรแบบนี้ นะครับเอาเป็นว่าเราส่งให้ดูแล้วก็ ควรพิจารณาเอาเองนะครับว่าคุณจะเลือกแบบ PS หรือแบบธรรมดาเอาก็ได้ นะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับแบบธรรมดาไม่ต้องเสียตังค์วัดใจไปเลยอะไรนะสำหรับคนที่ทำ นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนผมโกบอยในช่อง TheMr.Iseeyou ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับผมคลิปเดียวกันก็นานๆอาจจะมาทีเพราะบางทีผมก็เบื่อเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะผมก็มีเกมอื่นที่เล่นอยู่แต่บางทีผมก็ไม่ได้ทำคลิปนะ ครับผมบ๊ายบายครับ